คุณต้องเลือกโรงเรียนละ
คือถ้าโดยปกตินะพี่นิวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดถ้าจะต้องเลือกทางที่ดีอะ มันก็ต้องเป็นทางลาดยางทำ
โอ้โห
ได้ไหมพี่แนทจังหวะนี้
เฮ้ยหาจริง
น้ำพุ่งเลยพี่แนท
คือแบบคิดว่าพี่จะแบบคิดว่าพี่แซมคือสาระเต็มข้ออ่ะ โอ้โหทางที่ดีคือทางลาดยาง
จะมากินน้ำพอดี
คือผมคิดว่าผมเป็นคนเล่นแหละ
กินน้ำพอดีเลยนะ ไม่ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะคือโดยปกติแล้วอ่ะมันก็อาจจะต้องเลือกทีมลีกเปล่า
นี่ผมต้องไปดูย้อนหลังไอตอนนี้แน่ๆ
เออ เดี๋ยวตัดมาโพสต์ เฟซตัดเดี๋ยวตัดช็อตนี้หน่อย คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ต้องไปที่ทีมลีกถูกไหมเพราะว่ามันมีโอกาสต่อยอดถ้าคุณอยู่ในสโมสรน่ะใช่ไหมคุณก็มีโอกาสต่อยอดเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ไง
ครับ
ทีนี้มันก็อาจจะต้องอยู่ที่ ผมว่าถ้าตัวเด็กอะไรเงี้ยป่ะ
ไม่อย่างที่บอกไงก็คือตอนนี้มันก็จะกลายเป็นว่านักเรียนต้องเลือกโรงเรียนนะ ถ้าคุณอยากเป็นนักฟุตบอลนะ
มันจะเป็นแบบนี้ถ้าอย่างสโมสรใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเขามีเด็กอ่ะเขาก็จะหาโรงเรียนให้แล้วคุณก็เล่นให้กับสโมสร
ใช่
อย่างเมื่อก่อนหน้านี้ที่ช่วงที่ต้องทำ club license แรกๆอ่ะสโมสรเนี่ยเขายังไม่มี academy เขาต้องไปเป็น partner กับบรรดาโรงเรียน
อ่า
ถูกไหมแต่ตอนเนี้ยเขามี academy ของเขาละเขาสามารถเอาเด็กมา